เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมครับว่าพวงมาลัยซิ่งเนี่ยมันมีทั้งหมดกี่ประเภท คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะ ก็ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วยังไงนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารเรื่องราวดีๆที่ผมจะมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับ เรื่องที่ผมจะมาพูดคุยอยู่ในวันนี้ก็คือเรื่องที่ผมกำลังจับมันอยู่นั่นเอง เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าในการแข่งขันรถแต่ละประเภทนั้น พวงมาลัยเนี่ยมันมีส่วนสำคัญมากขนาดไหนนะ และเพื่อนๆรู้อีกไหมว่า พวงมาลัยเนี่ยมีกี่ประเภทในการใช้การแข่งขันรถยนต์ต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นประเภทดริฟท์
どういう状態で
ประเภท circuit
That's a spin. Oh, and that's a big accident for the number 88 machine, which is the right.
หรือประเภทแรลลี่นะ เพื่อนๆคิดว่ามีพวงมาลัยกันกี่ประเภทครับยังไม่ทราบ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องราวนี้ และก็จะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ จะเป็นอย่างไรนั้นมาติดตามชมกันครับ มาดูพวงมาลัยประเภทแรกกันเลยนะครับผมก็คือพวงมาลัยก้านตรงนะ หรือ flat disc นะครับ ถือว่าเป็นพวงมาลัยที่สามารถพบเห็นได้ในทุกการแข่งขันเลยก็ว่าได้ ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันแรลลี่ หรือการแข่งขันแบบทางเรียบ เพราะว่า พวงมาลัยก้านตรงนั้นมีความแข็งแรงมากที่สุด ถ้าเราเปรียบเทียบกับพวงมาลัยประเภทอื่นนะครับ พวงมาลัยประเภทนี้จึงเป็นที่นิยมมาอย่างยาวนานในวงการมอเตอร์สปอร์ต หรือแม้กระทั่งวงการรถซิ่งต่างๆ พวงมาลัยที่เราเห็นขายกันทั่วไปที่ตามสำนักต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นของแท้หรือของเทียบหรืออะไรก็ตาม พวงมาลัยก้านตรงนี่แหละครับคลาสสิกละผมว่าเพื่อนๆหลายๆท่านก็น่าจะใช้พวงมาลัยประเภทนี้อยู่นะครับ ต่อมาครับพวงมาลัยก้านยกนะหรือ deep disc นะครับถูกออกแบบมาเพื่อให้เป็นพวงมาลัยอยู่ใกล้กับนักแข่งมากยิ่งขึ้นเหมาะสำหรับรถแข่งที่มีการเลื่อนตำแหน่งของเบาะไปด้านท้าย เพื่อสร้างความสมดุลเชิงน้ำหนักของตัวรถ นอกจากนั้นแล้วก้านของพวงมาลัยประเภทนี้นะครับ จะเอียงทำมุมกับพวงมาลัยทำให้สามารถหมุนพวงมาลัยได้อย่างรวดเร็ว โดยที่ไม่ต้องกลัวว่านิ้วจะเข้าไปติดกับก้านของพวงมาลัย เพราะฉะนั้น พวงมาลัยประเภทนี้นะครับ ก็เลยเหมาะมากสำหรับรถแข่งประเภทดริฟท์ที่ต้องทำการหมุนพวงมาลัยเพื่อเปลี่ยนทิศทางรถอย่างต่อเนื่อง เหมือนรถผมที่ใช้พวงมาลัยแบบก้านยกอยู่ แต่รถผมไม่ใช่รถดริฟท์เอาเป็นว่ามันสวยครับ ผมก็เลยซื้อมาใช้งานนะ ผมว่าเพื่อนๆหลายท่านก็คงใช้พวงมาลัยก้านยกเหมือนแบบผมนะ ซึ่งเดี๋ยวในครั้งต่อๆไปเนี่ยผมอาจจะมีการเจาะลึกเฉพาะเรื่องของพวงมาลัย แบบก้านยกว่าทำไมรถดริฟท์เนี่ย ถึงต้องใช้พวงมาลัยลักษณะนี้นะ ก็คอยติดตามผมเรื่อยๆแล้วกันนะครับ พวงมาลัยแบบตัดล่างนะครับ หรือ flat bottom ได้รับความนิยมอย่างมากนะครับ ในปัจจุบันโดยเฉพาะรถแข่งประเภท circuit ในระดับมืออาชีพ เพราะรถแข่งประเภทนี้นะครับ ถูกออกแบบมาให้ไม่สามารถเลื่อนตำแหน่งพวงมาลัยขึ้นลง รวมไปถึงไม่สามารถเลื่อนต่ำของเบาะนั่งได้ทำให้นักแข่งเข้าออกรถแข่งได้ลำบากนะครับ พวงมาลัยแบบตัดล่างออกแบบมาเพื่อเพิ่มพื้นที่บริเวณระหว่างหน้าขาและพวงมาลัยทำให้นักแข่งสามารถเข้าออกได้ง่ายขึ้นนั่นเอง พวงมาลัยประเภทนี้นะครับ ผมว่าเพื่อนๆก็น่าจะเคยเห็นไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยที่มีขายกันอยู่พวงมาลัยซิ่งทั้งหลายนะ ก็ลองดูนะครับ ผมว่าพวงมาลัยแบบนี้ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะ พวงมาลัยแบบตัดบนตัดล่างนะครับ หรือว่า flat top at bottom นะ เปรียบเสมือนเป็นลูกผสมของพวงมาลัยแบบเปิดบนหรือ open top นะ และพวงมาลัยแบบตัดล่างก็คือ flat bottom ที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นะครับ ถูกออกแบบมาให้มีวัตถุประสงค์ 2 แบบนะ ก็คือ ช่วยให้นักแข่งสามารถมองหน้าปัดได้อย่างสะดวกขึ้น ก็คือการที่พวงมาลัยมันตัดข้างบน รวมไปถึงทำให้นักแข่งสามารถเข้าออกรถแข่งได้ง่ายนั่นเอง ก็คือการตัดข้างล่างนะครับ ก็เป็นพวงมาลัยแบบลูกผสมที่สามารถ มองเห็นเกวัดข้างหน้าได้อย่างชัดเจน แล้วก็ขึ้นลงรถได้อย่างสะดวกในกรณีที่ว่า เบาะไม่สามารถขยับเขยื้อนไปไหนได้นะครับ พวงมาลัยประเภทนี้ในรถหลายๆคันรถพวกซุปเปอร์คาร์ก็มีให้เห็นกันบ้าง หรือว่ารถที่มีperformance มากๆ ก็มีเหมือนกันนะครับ สุดท้ายเลยนะครับผมก็คือพวงมาลัยแบบเปิดบนหรือ Open Top นะถูกออกแบบมาเพื่อให้นักแข่งสามารถมองเห็นหน้าปัดได้อย่างสะดวก เหมาะกับรถแข่งที่ต้องเปลี่ยนเกียร์และสังเกตรอบเครื่องยนต์อย่างต่อเนื่องตลอดการแข่งขัน รถแข่งประเภทนี้นะครับ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นพวกรถแรลลี่ หรือ รถประเภท circuit นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆเคยเห็นหรือเปล่านะ มันจะเป็นพวงมาลัยที่แบบ คือข้างบนเนี่ยเขาจะเหมือนกับว่าไม่มีที่จับเลย ตรงนี้ก็คือจะไม่มีที่จับ แล้วก็จะเป็นตรงนี้นะ จะมีอยู่แค่นี้ใช่ไหมครับ แล้วก็สามารถ แล้วก็เหมือนกับว่า มองเห็นเกวัดได้สะดวกเลย แต่เวลาแบบมันคงไม่เหมาะกับรถประเภทแบบอย่างพวกรถดิฟเพราะว่ามันต้องมีการสาวพวงมาลัยขนาดนั้น รถแข่งอย่างพวกแรลลี่หรือ circuit เองอะเวลาเขาหมุนพวงมาลัยเขาก็ไม่ได้แบบหมุนสาวอะไรขนาดนั้นเขาก็แค่แบบหมุนแค่นี้แค่นี้อะไรประมาณนี้นะ แต่ผมไม่แน่ใจว่ารถซิ่งหลาย ๆ ท่าน ก็น่าจะมีนะ ผมเคยเห็นเหมือนกันที่ว่าเขาจะตัดข้างบนตัดข้างล่าง แล้วก็ขับอะไรเงี้ย ผมว่ามันก็ดูแปลกดีนะ อันนี้ก็สไตล์ใครสไตล์มันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับพวงมาลัย 5 ประเภทที่ผมได้พูดไปเมื่อสักครู่นะ ผมว่าเพื่อนๆหลาย ๆ ท่านที่แต่งรถหรือใช้รถซิ่งอยู่ก็คง เลือกประเภทของพวงมาลัย1ใน 5 แบบนี้แหละ มันคงไม่มีหลุดไปมากกว่านี้ละนะครับ คงไม่มีประเภทพวงมาลัยแบบตัดด้านข้างแล้วนะ เนี่ยเราแบบมีพวงมาลัยตัดด้านบนตัดด้านล่างใช่ไหมด้านข้างคงไม่มีหรือมีปะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่ผมก็เคยเห็นนะที่ว่าคนเขาก็ ใช้แฮนด์ของรถมอเตอร์ไซค์นะครับ มาทำเป็นพวงมาลัย อันนี้มันเป็นเรื่องของสไตล์นะครับ เป็นเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ความคิดแหวกแนวนะครับผม การที่ว่าจะเอามาขับขี่กันแบบ จริงจังเนี่ยอาจจะไม่เหมาะสมสักเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดแบบไปตามงานโชว์รถนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันก็โอเคใช่ไหมครับ อันนี้ก็อย่างที่บอกมันสไตล์ใครสไตล์มันนะเรื่องแบบนี้ ผมก็ไปหาเรื่องราวนะครับ มาให้เพื่อนๆได้รับชมกัน ผมไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆหลายๆท่านอาจจะทราบเรื่องนี้ดีอยู่แล้ว แต่ก็คิดว่ามีหลายๆท่านที่อาจจะยังไม่ทราบเรื่องประเภทนี้นะครับ ผมก็พยายามจะสรรหาเรื่องราวหลายๆเรื่องมาเล่าสู่กันฟังนะ เพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ อยากจะให้ผมนำเสนอเรื่องประเภทไหนอะไรยังไงนะ หรือว่ามีข้อเสนอแนะเกี่ยวกับเรื่องที่ผมทำอยู่นะครับ ก็สามารถแลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะ ก็เอามาเล่าสู่กันฟังครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยเห็นนะครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เรามาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอ ขอบคุณที่ติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ